และในปี สองพันสิบเจ็ด นี้ บริษัท Mitsubishi Electric Kang Yong Watana จำกัด ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และ Nation ที วี ยี่สิบสอง ได้จัดกิจกรรม ปั่น Slowlife ไปตามรอยพระบาท สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ พร้อมปลูกจิตสำนึกที่ดีในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตามปรัชญา Eco Change รวมถึงการสร้างประโยชน์สู่สังคม และน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า โดยชวนคนไทยไปร่วมกันปั่นจักรยาน ในเส้นทางตามรอยพระบาท สัมผัสโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศึกษาศาสตร์พระราชา และสถานที่ที่ทรงเคยเสด็จประพาส กับ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด ไปกับ Mitsubishi Electric Kang Yong Watana ลำปาง น่าน เลย ตรัง จันทบุรี ตราด เพชรบูรณ์ ราชบุรี นครศรีธรรมราช บุรีรัมย์ ชุมพร สมุทรสาคร พร้อมร่วมทำกิจกรรม บอกต่อรอยเท้า ก้าวตามใจพัก เรียนรู้ชุมชนพอเพียง วิถีท้องถิ่น และกิจกรรมด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อชุมชน ตามปรัชญา Eco Change ที่ทางบริษัทได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ร่วมกันรณรงค์ให้ประชาชนมีจิตสำนึก รักสิ่งแวดล้อม ไปกับ Mitsubishi Electric Kang Yong Watana ในกิจกรรม ปั่น Slowlife ไปตามรอยพระบาท สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด